สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ดูจากสภาพ ดูอยู่สิ
สวัสดีครับด้วย
ให้ตายเถอะ แต่จะทำ challenge ตัวเองนะครับในช่วงโควิดรอบ2นี้นะ จากพรุ่งนี้นะ ก็จะทำการลดทุกอย่างนี้ ก่อนโควิดจะหมด ดูก่อนว่าทำได้หรือเปล่า ก็ไปชั่งน้ำหนักกันนะครับว่าน้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่ ก็จะออกกำลังกาย วิดพื้นอย่างเดียว ไป หมดไปแล้วครับสำหรับวันแรก 100 ที เจอกันพรุ่งนี้